สวัสดีค่ะ จากช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนค่ะ วันนี้อากาศดีค่ะ เดี๋ยวจะมาเคลียร์สวนที่ผักกาดหอมทำค้างเอาไว้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ยังเข้าป่าหาเห็ดไม่ได้ค่ะ อยู่ในช่วงที่เขาเปิดให้นายพรานล่าสัตว์นะคะ ก็ป่าหลังบ้านนะคะ จากท่านที่หลายๆท่านที่ติดตามไปในช่องผักกาดหอมหอมสวีเดนสองนะคะ ก็จะรู้ว่าผักกาดหอมเริ่มเอ่อเก็บกวาด ที่มันรกๆแต่ตอนแรกนะคะ ก็จะมีคลิป หนึ่ง สอง สาม สี่ มาเรื่อยๆนะคะ จนวันนี้เริ่มเก็บกวาดได้ แบบว่าดูสะอาดสะอ้านตาเหนื่อยหน่อยค่ะ แต่ก็ภูมิใจนะคะ เพราะว่าอยากจะให้มันเป็นที่นั่งเล่น เพราะว่าเอ่ออยู่ด้านสวนหลังบ้านแล้วมันมีธารน้ำด้วยค่ะ ก็อีกหลายๆท่านก็ติดตามแล้วก็ลุ้นให้กำลังใจมานะคะว่าถ้าเสร็จแล้วให้บอกด้วยนะคะ ผักกาดหอมก็ เอ่อทิ้งช่วงเอาไว้นานนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเริ่มต้นใหม่ค่ะ แล้วก็โน้นที่คุณแลมโบ้ตัดเอาไว้นะคะ เห็นใบเหลืองๆนั้นก็คือแก ตัดแต่งกิ่งต้นใหญ่ให้มันโปร่ง เพราะว่าให้อากาศมันมันโปร่งมันถ่ายเท เพราะว่าผักกาดหอมจะเอาเชื้อเห็ดลงด้วยค่ะ วันนี้เราก็มีเชื้อเห็ดอยู่ถังหนึ่งนะคะ ในป่าจุดนี้ก็คือมันรกมากตอนแรกนะ มองไม่เห็นธารน้ำแล้วก็จะมีต้นไม้ที่มันล้มตายระเนระนาดขวางลำธารอยู่แล้วรกไปหมดเลยค่ะ แต่ผักกาดหอมก็มาเก็บกวาด กับคุณแลมโบ้ละช่วยกันทำค่ะ ก็ดูสะอาดตามากขึ้น ไม้ต้นนี้มันเป็นต้นแฝดอยู่นะคะ แล้วมันเอียงค่ะ มันเอียง คุณแลมโบ้ก็ตัดออกมาจาก ต้นนี้นะคะ แบ่งออกมาต้นหนึ่งค่ะ พอมันเอียงแล้วมันรู้สึกว่าอันตรายแล้วมันอยู่ใกล้ธารน้ำด้วยค่ะ คุณแลมโบ้ก็เลยแบ่งออกมาต้นหนึ่ง เราทอนเอาไว้นะคะ เพื่อที่จะทำฟืนจ้ะ ด้านนี้ก็ติดธารน้ำค่ะ จะให้ดูธารน้ำว่า วันแรกกับวันนี้มันก็อาจจะต่างกันนิดนึงนะคะ ก็เอาหินมา กั้นเป็นจะมองเห็นน้ำด้านล่างใสขึ้นนะคะ ค่ะ น้ำด้านบนก็ยังเป็นฟองอยู่นะคะ เพราะว่ามันยังเป็นใบมงใบไม้ทับถมอยู่ค่ะ ก็ เราทำเพื่อ รีวิวเท่านั้นค่ะ ก็คงอาบอะไรใช้ไม่ได้ เพราะว่ามันเย็นมากค่ะ มันหนาวมากค่ะ ที่ภูมิใจที่สุดก็คงเป็นสะพานนี่แหละค่ะ <laughs> ค่ะก็สะพานนี้คือคุณแลมโบ้ทำให้เป็นสะพานโมดิฟายค่ะ ก็แน่นหนามากค่ะ เพราะว่าเป็นโครงเหล็กอยู่ด้านล่างนะคะ เป็นไม้อยู่ด้านบน แกบอกว่าทำชั่วคราวให้ก่อนค่ะ แต่ว่าผักกาดหอมก็เอาถาวรเลย เพราะว่าบอกแกว่าไม่ต้องการความสวยงามค่ะ ต้องการแบบเนี้ยมันเออมันได้อารมณ์ดีค่ะ งานเก่าๆเงี้ยค่ะ ผักกาดหอมก็จะ เก็บกวาดค่ะ เก็บกวาดฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนี้ก็ เริ่มโอเคแล้วค่ะ ด้านนี้รกอยู่นะคะ ฝั่งคลองด้านขวาจ้ะ ด้านติดถนน ก็รกอยู่ ใต้ต้นไม้นี้นะคะ นี่คือเป็นภาพก่อนเก็บค่ะ ใช่อะ ใช่อะ What you do? หืม What you do? ใช่อะทำอะไรลูก ฮะ Come come มาดู เหงามั้งนี่ เหงามั้งลูกฮะ เดินด้วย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 อยู่นะ